มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายโมกเปิดใจ หลังภรรยาหลวงประกาศตามหาภรรยาคนที่2กลับบ้านค่ะ จากที่มีหญิงรายหนึ่งนะคะได้โพสต์ Facebook ประกาศตามหาเด็กชาย ซึ่งมีอายุ 2 ขวบหายตัวออกจากบ้านไปเมื่อวันที่ 14 มกราคม 65 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเป็นระยะเวลา 9 วันแล้ว แต่ยังไม่เจอเด็กและแม่ของเด็กนะคะ ซึ่งเบื้องต้นได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.ภูเขียวให้ช่วยตามหา และหากท่านใดพบเห็นเด็กตามรูปภาพ สามารถติดต่อโทรแจ้งได้ค่ะ ล่าสุดนะคะ 23 มกราคม 65 บ้านของผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวพบว่านางสาวหนึ่งฤทัย ปทุมศรี อายุ 52 ปี ภรรยาหลวงเล่าให้ฟังว่าตนเองและสามีนะคะ อยู่กินกันมาหลายปีนะคะ แต่ว่าไม่มีบุตรด้วยกัน กระทั่งสามีไปพบกับนางศิลป์ชัยสมเด็จ อายุ 38 ปี ชาวสปป.ลาว จึงอยู่ด้วยกัน 3 ปีก่อนที่นางศิลป์จะมีลูกกับสามีของตนเอง 1 คนค่ะ ในวันนี้ตนเองได้โทรศัพท์ไปหาหมอธรรมท่านหนึ่ง เขาบอกว่าเดี๋ยวนางศิลป์ก็พาลูกกลับมา ตอนพาลูกออกจากบ้านมีผู้ชายมาด้วย แล้วพาไปทางตะวันออกของบ้าน ทางนี้นะคะ 15 มกราคม 65 มีชาวบ้านแจ้งเบาะแสว่า พบเจอร่องรอยคล้ายคนมาอยู่อาศัยในป่าอ้อย คาดว่าน่าจะเป็นร่องรอยของนางสาวศิลป์ ตนจึงอยากฝากถึงนางศิลป์ให้กลับมาบ้านได้แล้ว เพราะว่าตนและสามียอมเขาหมดแล้ว ถ้าเขาจะเอานายโม่กลับไปอยู่ประเทศลาว ตนเองก็ยินยอม เพราะอยากจะให้เขานำเด็กกลับมาที่บ้าน นายโมก สับนาค อายุ 48 ปี ผู้เป็นสามีเปิดใจนะคะว่าทุกวันนี้ตนเองคิดถึงลูกชายจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ และทุกๆคืนต้องออกมาดูที่หน้าบ้านว่าลูกและเมียจะกลับมาบ้านเมื่อไหร่ เนื่องจากวันที่ 14 มกราคม 65 เวลา 17 นาฬิกา ตนเองกลับจากทำงานถึงบ้าน แม่และก็ภรรยาหลวงบอกว่าภรรยาคนที่2ได้พาลูกหนีกลับบ้าน ตนเองจึงออกตามหานางศิลป์ตั้งแต่ 14 ถึง 17 มกราคม 65 แต่ไม่เจอตัวนางศิลป์ เมื่อโทรศัพท์ไปหาก็ติดต่อไม่ได้ เพราะว่าปิดเครื่องหนี ส่วนสาเหตุที่นางศิลป์หนีออกจากบ้านครั้งนี้ ตนเองคิดว่าน่าจะมาจาก 1 อยากจะกลับบ้านเกิดที่ประเทศลาว และ 2 เรื่องของการเงิน โดยเงินที่ตนหามาได้นั้น เขาอยากจะเก็บไว้คนเดียว ไม่อยากให้ตนแบ่งให้นางสาวหนึ่งฤทัย พอเขามีเงินเยอะๆ เขาก็จะใช้เป็นค่ารถเดินทาง หนีออกจากบ้าน ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 และเขาหนีออกจากบ้านตนเอง ซึ่งจะเป็นแบบนี้ทุกๆครั้งที่เขามีเงินมากๆ สำหรับนางสาวหนึ่งฤทัยผู้เป็นเมียหลวงนะคะ บอกว่าเขาเองก็ดูแลนางสินเป็นอย่างดีไม่เคยมีปัญหากัน และเขาไม่เคยไล่นางสินออกจากบ้านด้วย ตนอยากฝากคำพูดถึงนางสินให้เขาพาลูกกลับมาบ้าน มีอะไรก็กลับมาคุยกัน เพราะว่าตนเองสงสารและเป็นห่วงลูก หลังจากให้สัมภาษณ์นายโมกได้นำธูป3ดอกนะคะ มาจุดที่หลังบ้าน เพื่อขอพรเจ้าที่และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้นางสินพาลูกกลับบ้าน แล้วก็จะเลือกภรรยาแค่1คนก็คือนางสินหรือตนยอมแม้กระทั่งย้ายไปอยู่ประเทศลาว เมียหลวงใจพระขอสละผัวให้เบอร์2วอนส่งลูกกลับคืนผัวตรอมใจ ขอให้เจอโดยเร็วนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ